Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันครับ ใครที่เป็นคอหนังสยองขวัญนะครับต้องรู้จัก 13 เกมสยอง ซึ่งถือว่าเป็นหนังเขย่าวขวัญที่รับการกล่าวขวัญ และมีแฟนติดตามอย่างมากเรื่องหนึ่งนะครับโดยตอนนี้ผู้กำกับอย่างพี่มะเดี่ยวชูเกียรติเนี่ยมีแผนที่จะยกเครื่องใหม่ให้กับจักรวาล 13 เกมสยอง แต่ขาดแค่ค่ายหนังที่จะมารับหน้าที่เป็นผู้สร้างครับ หรือว่านายทุนนั่นเองนะครับซึ่งบอกติดตลกเอาไว้ว่าบทเสร็จมา 10 ปีแล้วอดใจรออีกนิด 13 เกมสยองมีพี่น้อยวงพรูนะครับรับบทนำเป็นเซลแมนที่กำลังประสบปัญหาชีวิต และปัญหาทางการเงินอย่างหนักเลยครับ แต่แล้วเนี่ยก็มีเสียงโทรศัพท์ชวนเขาเล่นเกมที่ต้องทำภารกิจ 13 อย่าง เพื่อแลกกับเงินที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละภารกิจนะครับซึ่งนำไปสู่การก่ออาชญากรรมที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้เคยถูกฮอลลีวูดเนี่ยนำไปสร้างใหม่ในชื่อ 13 Sins มาแล้วด้วยนะครับและก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าจะสร้างเป็น 14 เกมสยองแต่ว่าโปรเจกต์นี้ถูกพับไปเป็น 10 ปีแล้วเอาเป็นว่าหากมีค่ายหนังหรือว่านายทุนท่านไหนสนใจเราเนี่ยคงได้เห็นภาพยนตร์เรื่องนี้กลับมาอีกครั้งก็เป็นได้ขอเอาใจช่วยด้วยนะครับเอาละครับแล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.